นี่เป็นร้านอร่อยที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักค่ะ แต่ว่าอาหารที่มาเสิร์ฟทุกจานเนี่ยคือถูกต้องทุกอย่างเลยทุกคน อร่อยจนเราต้องแชร์ให้ทุกคนได้รู้เลยค่ะ และที่นี่เขาก็มีบริการนั่งเรือเที่ยวธรรมชาติในเขื่อน ให้อาหารลิงแบบนี้
ทำไงอะ ทำไงอะ เดี๋ยวก่อนไหนบอกว่าเขาใจดีไง
ไปที่นี่กันดีกว่า ร้านกษิรัตน์ริมเขื่อนแก่งกระจาน ไปกินของกินอร่อยๆ แล้วก็ไปเที่ยวกันแบบ joy ๆกับกมนกันนะคะ ก่อนดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับกมนกมลเนตรคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
มีท่า สวัสดีคนดูที่น่ารักของกมนค่ะ ใครเคยเป็นบ้างแบบว่าไปเที่ยวที่ไหนแล้วเราก็ไปกินร้านอาหารที่แบบเป็น local ของเขาเสร็จแล้วมันอร่อยมากจนแบบต้องมาซ้ำคือจะบอกว่าตอนนี้เราอ่ะเคยมากินร้านนี้ไปแล้วเมื่อวานนะคะ ร้านกษิรัตน์นะคะ อยู่ตรงแบบแก่งกระจานเลยแบบอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย นี่คือเขื่อน เขื่อนอยู่ตรงนี้ ร้านอยู่ตรงนี้ เราก็เลยจะให้ทีมงานเราได้ถ่ายเก็บเอาไว้ให้เพื่อนกมนได้ดูและได้รู้จัก และอยากให้มาตามร้านนี้ค่ะ ตอนที่ กำลังเดินอยู่เนี่ยนะคะ ได้ยินเสียงเอ่มเขาเรียกว่าอะไร เสียงกระทะอะเสียงกระทะแบบ ขอแอบฟังนะ ได้ยินเสียงปะ ตอนนี้คือเราได้ยินเสียงกระทะกำลังชงเชงชงเชงแต่ว่าตอนเนี้ยคือถ้า device ของทุกคนสามารถรับกลิ่นได้อะเราจะได้กลิ่นแบบ เครื่องเทศที่มันแบบกำลังครุกรุ่นนะคะ เพราะว่าเราสั่งเมนูไปเยอะมากเลยแบบความอาหารป่าอะไรใด ๆ ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
อะไรนะคะ
ว่าผมมีมีที่ว่านอกเหนือจากที่สั่งอ่ะมีมีหลายอันเออ
โอ้โห และนี่คือคุณลุงปลูกนะคะ
<laughs> ลูกปลูกอ่า
นี่คือเจ้าของร้านที่เราเจอแล้วเมื่อวาน แล้วก็หนูต้องขอตามมาใหม่เลย เพราะว่าอร่อยมาก
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วเอ่อเรามีเมนูชูสุขภาพด้วยนะของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะอาหารเป็นยาคือปลาลุยสวน
อ่า อาหารเป็นยาแต่ปลาเป็นพิษ
นั่นแหละตัวนู้นนะ <laughs> ตัวนี้นะครับตัวนี้นะจะเป็น้
อ่า <laughs> โอ ตกใจมากมันใหญ่อะ
ของเราจะ ส่วนใหญ่จะเป็นอ่าอาหารที่ธรรมชาติ natural natural <laughs> จริงจริงจริงเพราะว่าปลาวัตถุดิบเราจะเอามาจากเขื่อนเลยครับ
natural ค่ะ จริงแบบ ไม่เราคือรสชาติอร่อยมาก ค่ะ
ครับ
คือแบบว้าวมากเลยอะ
คนสั่งเยอะเหมือนกันดูสวน
หนูชอบมากเลยอะ แบบ happy มากอะแล้วแบบคือมีทั้งสับปะรดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบดีมากอะคือรู้ว่าเขาใส่ใจทำอะ
โทษเสียงเหมือนจะร้องไห้อ่ะ อันนี้คือปลาอะไรนะคะ
ปลานิลเขื่อนครับปลานิลธรรมชาตินะครับ
อ๋อที่พอเพราะว่าพอเราทานปลานิลเขื่อนคือตัวเขาจะใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ
อ่า เออใช่ที่นี่จะปลาไซส์จะใหญ่ๆเพราะว่ามันเป็นปลาธรรมชาติตัวเล็กๆเขาไม่ค่อยจับ
ค่ะ แต่มันไม่ใช่ปลาเลี้ยงใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับลองทานดูผิดกันเลยนะครับปลาเลี้ยงกับปลาอ่าธรรมชาตินี่ผิดกันเลยปลาเลี้ยงเนื้อมันจะเย่นๆแบบน้ำมันเยอะแต่ปลาธรรมชาติมีแต่กล้ามเนื้อ
ค่ะ ค่ะ เนอะเพราะเขาต้องว่ายต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ต้องสู้ชีวิต
ใช่ใช่ ก็คือได้มาแล้วจ้า นี่คืออาหารทั้งหมดที่สั่งออกมาสำหรับมนุษย์เจ็ดคนที่จะกินในวันนี้ค่ะ หูแบบ
น่ากินมาก
คือมันอร่อยมากจนไม่รู้จะเริ่มยังไงดีเลยอะคือหนูขอไข่เจียวก่อนเลยแล้วกัน
เป็นไข่เจียวกุ้งสับหุยร้อนๆเลยอ่ะ
พี่สา
แล้วก็แบบกรอบๆอ่ะ
ว
คือไข่เจียวอ่ะ ดูก็รู้ว่าอร่อย อาหารนะ ถ้าดูแล้วรู้อ่ะ มันอร่อยเลย แล้วนุ่มๆข้างในนุ่มข้างนอกกรอบ
อือหืออือหือ
กัดไปแล้วกรุบ แล้วข้าวสวยร้อน
เวอร์มาก
ยังไม่ได้กินด้วย
อืมยังไม่นี่ยังไม่ได้กินอะแต่อ๋อกินมาแล้วเมื่อวาน
ๆกินแล้วเมื่อวา น อันนี้เป็นทอดมันปลา ปลาฉลามหรือฉลาม
ฉลาดฉลาด
ปลาฉลาดคืออะไรเหรอคะ
เมื่อวานอ่ะ
ฉลามก็คือ
สอบได้เกรดเอ
มันเป็นปลาธรรมชาติของเขื่อนนี่แหละครับเพราะว่ามันมันจะอยู่ที่น้ำสะอาดน้ำใส
ค่ะ อ๋อ
น้ำสะอาด
ปลาฉลาด
ปลาฉลาด
ฉลัด
ฉลาด
อ๋อ ปลาฉลาดเลยเหรอคะ เป็นยังไงปลาฉลาด
อร่อยมาก
ปกติเราจะกินเป็นทอดมันปลากายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ แบบมันมีความแบบนุ่มหนึบอ่ะมันมีความนุ่มหนึบแล้วทอดมันคืออร่อยมาก
ขอแบ่งด้วยค่ะ
นี่ค่ะหนึ่งชิ้นเลยค่ะเพราะอร่อยจริงๆแบบว่าต้องชิมรสชาติก่อนรสชาติแบบไม่ได้จัดจนเกินไป
จริงเหรอ จริงเหรอ
มันแบบมันกลมกล่อมอ่ะ
กินไม่มองกล้องเลยอ่ะ
อร่อยมาก
อืม
อร่อยจริง
อร่อยมากกินเลยเร็วๆ
เคยรู้ป่ะว่าจริงปลาฉลาดอะคือในปลากระป๋องที่เรากินเว้ยมันคือปลานั่นแหละ
ปลาซาดีนเหรอ
ปลาฉลาดเหรอ
อืมมันคือปลา
เมื่อวานอ่ะเราอ่านเป็นปลาฉลาม
ไม่แต่จะบอกว่าเมนูที่เขาเอามาค่ะ คือด้วยปลาตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเขื่อนเนาะ ดังนั้นก็เลยจะมีปลาที่แบบเนี่ยเขาตามธรรมชาติตามเขื่อนอะไรเงี้ย นี่คือปลานิลอ่ะทุกคน ปลานิลปกติที่เราเห็นอ่ะ เต็มที่เลยก็น่าจะประมาณแบบ ประมาณเท่านี้ปะ
ปลาปลาปลานิลเลี้ยงไง
ปลานิล อันนี้คือใหญ่มาก ถ้าเราถอดองค์ทรงเครื่องเรื่องผักเขาออกนะ
ใหญ่แบบ
มันก็ยังใหญ่มาก เพราะว่าเมื่อวานเรากินเป็นปลานิลทอดกระเทียมอ่ะ คือมันใหญ่แบบใหญ่มากๆเลยอ่ะคุณพี่ แล้วมันอร่อยมาก ส่วนตัวปลานิลเนี่ย เวลาทอดแล้วเนี่ย เราชอบกินท้องปลา มันจะกรอบแบบ จุยซี่ จุยซี่ มีความเจลลี่นิดๆ
ไม่มันอดคิดไม่ได้ที่ทีมงานเราอ่ะชอบกินอะไรคะ
ทีมงานดิฉันน่ะกินตาปลา
แล้วโบ
ตาปลาของปลาตัวอย่างเงี้ย เออ มีการกินตาปลาเกิดขึ้นทุกคน นี่นะคะคุณพี่ดู หืม
อืม
โห
แบบ
ไม่ใช่นี่หรอก
ท้องปลานะคะ
ใส่ผักใส่มะม่วงลงไป
อือหือ
ด้วย
อืม อือหือ คือบรรยากาศมันดีมาก อาหารดีมาก มีหลายสิ่งหลายอย่างให้เราลองได้ได้ลิ้มรสอะคุณพี่
อร่อยมาก
เหมือนที่นี่เขามีอาหารป่าด้วยอะค่ะ อันนี้ใช่ไหมหมูเผ็ดปัดป่า เอ้ย
ไม่หมู
หมูเผ็ดปัดป่า
หมูป่า
อันนั้นอันอันอันนั้นแก
ไม่เคยกิน พี่นางกินไหม อันนี้อร่อยไหม
ที่นี่อร่อยจริงเธอต้องชิมเธอต้องชิม
อันนี้คือหมูป่าผัดเผ็ดนะคะ
อืม
ทำไมถึงชอบกินหมูป่าอ่า
เออ มันต่างจากหมูธรรมดายังไงคะคุณพี่
คือมันเป็นเมนูที่มันเป็นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเราเราเกิดมาเรา
แล้วแต่ไหนแต่ไร
แต่อะไร
มันตกลงแต่ไหนแต่ไร
แต่ไหนแต่ไร
ใช่ แล้วมันแต่ไหนแต่ไรล่ะ
เออ
ก็เหมือนถ้าเราโตขึ้นมาแล้วอ่ะ แล้วเราก็รู้แล้วว่าเออเมนูผัดเผ็ดอ่ะมันก็คือหมูป่าผัดเผ็ดแต่บางที่อ่ะมันจะเหนียวแล้วก็แบบ
เดี๋ยวนะ
แล้วทำไมทำไมถึงชอบกินหมูหมูป่าผัดเผ็ด
ไม่ได้เป็นคนชอบขนาดนั้นแต่มันกรุบไงมันไม่เหมือนหมูหมูธรรมดาใช่ไหมบ้านฉันเคยเลี้ยงหมูป่าด้วย งงมากเลยอ่ะเลี้ยงหมูป่าได้ไงอ่ะ
อ่ะลองชิมลองชิมดูนะคะไม่เคยกิน อืมหอมแบบหอมกระชายหอมแบบ
ในป่าจ้ะ
มะกรูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไร มันไม่จานื
อ ม
เขา
อืม
กิน
เฮ้ยไม่เคยกินเลยอ่ะ
ใช่ที่เนี่ยกรุบ อร่อยมาก
แล้วไม่เหนียวแบบที่คิดอะค่ะ
ไม่เหนียว รสชาติกลมกล่อม
อร่อยมาก
อ๋อ
โตขึ้นมาเราไม่รู้ว่าใครเป็นหรือเปล่า ชอบกินใบมะกรูด
มันกินได้เหรอมันต้องกรอบๆหรือเปล่า
เนี่ย
กินได้
เนี่ย
เนาะ
ตอนเด็กๆอ่ะเขี่ยทิ้งตลอดแต่ว่าตอนโตขึ้นมาคือมันอร่อยมาก อือหือ
อืมกินได้แบบเหมือนไม่ต้องกรอบๆก็กินได้เลยเหรอ
อืม และอันนี้อีกอันเนี้ย
อันนั้นเราชอบกิน
อะไรนะพริกไทยป่ะคะ
พริกไทยดำพริกไทยดำสดเราชอบกินเนี่ย
อืม อืมหือ
เราขอเริ่มที่เมนูนี้เลยดีกว่า
อื ม
เราว่าเขาทำได้ดี
เฮ้ยดีมาก ดีมากอยากร้องไห้อ่ะ
อืมรู้เลยว่าอร่อยแน่เลยอ่ะ
ตอนนี้เรารู้สึก happy กับหมูป่าผัดเผ็ดมากเลยอ่ะเพื่อนๆ
อือหือ
ทำไมอร่อยขนาดนี้
อันเนี้ยเครื่องเทศมันอัดแน่นอ่ะกินไปนี่คือแบบ
อันนี้คือแกงป่านะที่พี่ตาลกินขอชิมด้วย
อร่อยมาก
คุณพระ
สเก็บสเก็บหนึ่งครับสเก็บหนึ่ง
อืม
อร่อยมาก
ใช่ไหม
คือแบบ
ใช่ไหม
แกงป่าคือ ไม่เค็มจนเกินไป รสแบบเบาๆกำลังดีแล้วมันถึงเครื่องอ่ะมันถึงแบบสมุนไพรอ่ะมันเข้าไปในแบบมันเข้าไปในตัวอะอร่อยมากอ่ะ
อืม ถึงจะรีวิวอาหารแบบสไตล์พี่ตาลนะอร่อยถึงใจแบบเข้าไปในตัวเห็นไหม
อืม อืม
ดีดีดีครับ
ไม่มีใครเขาอธิบายการกินอาหารแล้วออกมาเป็นแบบนี้คุณเขาดูคิดภาพตามแล้ววันนี้ขอเป็นเมนูที่ก่อนเราจะเรียกน้องๆของทีมเรามากินนะเราจะกินกันแค่พอหอมปากหอมคอเราจะเรียกทีมงานมานั่งกินด้วยเพื่อรับรู้ react
โห
ของรสชาติอาหารนี้ให้คุณคนดูของเราได้เห็นด้วย
อร่อยมาก และแกงป่านะร้อนๆนะ
อื้อหือ
อืม
เอาล่ะ อร่อยมาก ขออนุญาตเบิกตัวทีมงานของเรามาร่วมรับประทานอาหารด้วยได้ไหม เบิกตัวไหมเบิกตัวเด็กๆได้ไหม
แบบตัว
รสชาติอร่อยเกินไปค่ะคุณลุงปู่อร่อยมากแบบ
เกินไปเลยเหรอโอ้ขอบคุณมาก ขอบคุณครับผม
อร่อยจริงๆเลยค่ะคือแบบจนหนูต้องมากินอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานแบบเราก็เจอกันแล้ววันนี้ก็มาอีกนะคะแบบ
ครับ ครับลองดูครับดูเมนูนี้ครับเนี่ยได้รับรางวัลนะครับจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับอาหารเป็นยา
อืม เพราะว่าเพราะว่าเอ่อวัตถุดิบของเราคือมันสดสะอาดธรรมชาติเพราะว่าเมนูที่หนูเลือกหลายๆอันก็คือแบบมันมีความแบบผักเยอะสมุนไพรเยอะหรือแม้กระทั่งแบบหมูป่าผัดเผ็ดอะอร่อยมากหนูไม่ไม่กินแล้วมันอร่อยมากเลยค่ะแบบ
กรมอนามัย ธรรมชาติ ใช่ ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
มันมีความหอมของกระชายมะกรูดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เราอ่ามีขิงข่าตะไคร้เราจะอ่าส่วนใหญ่จะเป็นสมุนไพรอ่าเด็ดสดๆใหม่ๆครับ
พืชผักสวนครัวของบ้านเราใช่ไหมคะก็มา เพราะว่าเมื่อวานอะ feeling ที่หนูมาคือแบบมากันด้วยความหิวแล้วก็แบบจิ้มมาปุ๊บแล้วก็คือแบบโอ้โห
ครับ
ตะลึงพรึงเพริดกับกับรสชาติมากๆเลยค่ะอร่อยมากเลยค่ะลุงปู่เปิดทุกวันไหมคะ
ครับครับขอบคุณมากครับ ครับ เปิดทุกวันครับ
อร่อยมากเดี๋ยวจะแปะพิกัดนะให้ในคอมเมนต์นะคะทุกคนคือแบบอยากให้มาด้วยอ๋อแล้วก็คือนอกจากตรงนี้เนี่ยร้านตรงนี้ปุ๊บเราอยู่ตรงข้ามกับเขื่อนเรามีท่าเรือที่ลงไปด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับเดินเล่นสันเขื่อนได้ครับใช้เวลาก็สองสามนาทีก็เดินเล่นสันเขื่อนได้แล้ว
และเห็นบอกว่ามีเป็นเรือที่แบบไปเที่ยวรอบเขื่อนได้นะคะ
ใช่ครับเป็นเรือนำเที่ยวนะครับเที่ยวรอบเขื่อนใช้เวลาหรือว่าจะไปไปไหว้พระที่วัดก็ใช้เวลาสองชั่วโมงแต่ว่าถ้าไปรอบเขื่อนเนี่ยใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งคิดหกร้อยบาทเองไม่แพง
หกร้อยบาทได้ได้กี่คนคะ
ได้แปดท่านครับ
แปดท่านแล้วถ้าเกิดไปวัดกี่บาท
ไปวัดอ่าสองชั่วโมงพันสองร้อยบาท
อ๋อก็คือเพิ่มไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่ะกินเสร็จเรียบร้อยนะคะนี่จากร้านเนอะเดินมาเลยตรงข้ามเนี่ยก็คือตรงนี้ที่แบบวิวมันคือเขื่อนเนาะแต่ว่ามันจะมีท่าลงเรือนำเที่ยวของร้านอาหารของคุณลุงปลูกเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่เป็นหลานของลุงปลูกปะคะ
ครับ
ก็คือจะเป็นคนพาเราไปที่เรือใช่ไหมอ่าเนี่ยแหละโอเคเดี๋ยวเราจะ ลงไปตรงนี้ เขาบอกว่าที่นี่มันมีลิงแบบ ประมาณสี่ห้าร้อยตัวด้วยอ่ะเออก็ไม่รู้เหมือนกันแบบภาพในหัวเราเรามีความรู้สึกว่าลิงเขาจะแบบกระโดดมาจัดการอะไรเราหรือเปล่าแต่ว่าคนที่นี่บอกว่าลิงอ่ะเขาใจดีเขาจะขอกินกล้วยในจากในน้ำอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน
เรือวนเทียบข้างแล้วก็ต้องโยนโยนไปข้างเรือให้ลิงว่ายน้ำมาครับ
เราต้องโยนไปข้างเรือ
ใช่ถ้าเรือจอดอยู่กับที่ไม่ได้เดี๋ยวลิงจะขึ้นมาแย่งเรือครับ
ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวผมจะทำระยะให้
ค่ะ
ทำระยะคือวนวนข้าง
โทษนะ
แล้วลิงว่ายน้ำเลยเหรอคะ
ๆแล้วเดี๋ยวช่วยกันโยนนะครับช่วยกันให้ลิงครับเพราะลิงที่นี่ไม่มีผลไม้กินเขาจะหิวมาก
เข้าไปอีกเลย
อ๋อได้ค่ะ
เปิดเปิดมายัง
พี่พงษ์ค่ะตรงนี้คือตรงนี้คือตรงอะไรคะ
เกาะลิงครับ
เกาะลิง
ครับ ใช่ครับ
พี่ขอตั้งจิตก่อนนะ
คือเรือทุกลำที่ผ่านมาเขาจะต้องไว้ให้ให้อาหารตรงนี้ครับ
คุณคุณดูคะเราอย่าให้เราอย่าให้กล้วยตอนที่เรือนิ่งนะคะเพราะว่าเขาจะกระโจนขึ้นเรือเราจะต้องให้กล้วยเขาตอนที่เรือออกไปแล้วถูกไหมคะพี่พงษ์หนู
เปล่าเปล่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณใกล้ใกล้เคียงที่ใกล้กับใกล้ใกล้กับฝั่งครับถึงถึงให้กล้วย
อ๋อหมายความว่ายังไงนะคะคือให้เขาตอนที่เราใกล้ฝั่ง
ใช่ทำระยะใกล้ใกล้เคียงแล้วก็โยนลงไป ถ้าใกล้เกินเดี๋ยวเขาจะขึ้นบนเรือครับต้องให้เรือทำระยะใกล้เคียงเคียง
อ๋อ แป๊บนึงนะคะคุณพี่หนูตื่นเต้น
พี่พี่ขอขอ
พี่มันมาแล้ว
เนี่ยประมาณเนี้ยครับประมาณเนี้ยครับโยนได้เลยครับโยนข้างๆเรือก็ได้ครับ
อ้าวแล้วเรามันตกน้ำอ่ะเพื่อนๆ
ตกน้ำเดี๋ยวเขาว่ายมาใช่ไหมพี่
ใช่
เฮ้ยพี่พงษ์ขา มันมีเยอะไหมเฮ้ยเขาว่ายน้ำมาแล้ว
โยนไปเรื่อยๆเลยครับ
แล้วเขากินอะไรอะคะพี่ที่เกาะเนี้ยค่ะ
กล้วยครับ
นั่นแล้วถ้าเกิดสมมติเราไม่มีคนมาให้อาหารเขาแล้วเขาหาอะไรกินนะคะ
ก็ไม่มีอาหารครับข้างบนครับ
ฮะ
ผลไม้น้อยมากเลยครับ
จริงเหรอ
ใช่
เธอคนนี้เก่งอ่ะคนนี้เก่งอ่ะอ่ะเราให้
มาแล้วมาแล้ว
เธอเขามาแล้วอ่ะเอมี่
พี่ขาเราต้องไปรับอย่าให้ลิงกัดนะ
ทำไมอ่ะ
โยนโยนให้มันโยนให้มัน
มันมีคนหนึ่งคนพี่เรา พี่เราต้องไปแล้วป่ะแล้วทำยังไงอะ เดี๋ยวก่อนไหนบอกว่าเขาใจดีไงแต่ว่าคนที่นี่บอกว่าลิงอ่ะเขาใจดีเขาใจดี ทำไงอะ ทำยังไง เขาไม่ยอมไปอ่ะ
เขาชวน
เธอเพื่อนเธอไป
เดี๋ยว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 เข้าใกล้หน่อย
เขาชวนเฮ้ยเรียกเพื่อนมาแกเขาเรียกเพื่อนมาเว้ย
เอาด้วยเอาไง
ไม่ได้อย่าเรียกเพื่อนมา
เรียกเพื่อนมาใหญ่เลยค่ะพี่ อายโยนหน่อยสิอาย
เธอเอาเพื่อนเราไป
ไปจริงด้วยอ่ะ
เดี๋ยวคนตอนนี้ฉันว่ามัน เธอแล้วถ้าเกิดเราหลงเข้าไปในเกาะนี้ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวข้างหน้ายังมีอีกสองเกาะเกาะลิงเกาะลิงยังมีอีกสองเกาะ
อ้าวมันเอา ไอ
ว่าเกาะลิงนะ
เอาจริงๆพอมาจอดจริงๆเราก็ตื่นเต้นกับการที่แบบเห็นลิงอะไรอย่างเงี้ยแต่สักพักมากันเยอะเยอะจัดแบบเยอะมากๆอ่ะเราก็แบบ เริ่ม control อะไรไม่ได้เพราะว่าน้องมามามาแล้วเขาก็จะแบบเหมือนมีตัวหนึ่งที่ขึ้นมาแล้วก็แบบมาเอาของบนเรืออะไรอย่างเงี้ยเออนี่ก็แบบพยายามโยนออกไปข้างนอกอ่ะอย่าให้เขากระโจนเข้ามาตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า แกแล้วเขาก็รู้ว่าเขาแบบ มาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่คือหนูหนูกินอยู่ตรงนั้นพ่อลูกค่ะ
พี่คะจะมาอีกแล้วค่ะ
โอ้นี่มือมือวางมาอีกแล้วพี่ตาลมาอีกแล้ว
โยนไปครับโยนไป
เอาแล้วพี่ตาลโอ้โหสุดยอด พี่คะเราใกล้กันเกินไปหรือเปล่าคะ เหมือนเราหมดแล้วปะเหมือนเราอาหารเราหมดแล้วเพื่อนๆ
หมดแล้วค่ะหมดแล้วเก็บไว้กินได้ปะ
เฮ้ย จะแย่งลิงเหรอ
เอาให้เขา ขอชิมหนึ่งได้ปะลิง
เฮ้ย
อร่อยมาก
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
อร่อยมาก
อันนี้ไม่ยอมโยนให้เหรอ
เลยนะ มันก็จะแบ่งกันนิดนึงนะว่าเดี๋ยวโยนค่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้คุณลุงปลูกเขาก็บอกเหมือนกันว่า
อืมอร่อยมาก
อันนี้สำหรับคนกินได้ด้วยเพราะเขาทำเป็นแบบ เป็นคุณภาพที่คนกินเลยอ่ะนี่หรอ
แล้วอย่าเม็ดขนุนอะเอาไปต้มอะ
เออ
เดี๋ยวชอบแบบคนชอบกินมาก
แล้วก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น เรือของเราเกิดปัญหาเล็กน้อยต้องมีการเปลี่ยนเรือนะคะ เพราะเราทุกคนก็คือถูกปล่อยเกาะนะคะ อยู่ตรงนี้กำลังจะเดินไป survive นะคะ จุดที่เราถูกปล่อยคือสะพานแขวนที่เป็น location หนึ่งในซีนน่ารักน่ารักของเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักใน part ตอนโตนะคะ เป็นซีนที่พี่โชนกับน้องน้ำเนี่ยเขามากินปลาหมึกนะคะ เออแล้วก็ถามว่าแบบพี่โชนกินปลาหมึกไหมคะ <laughs> แล้วพี่โชนก็ถามว่า น้ำเคยได้ยินเรื่องราวของปลาหมึกไหม แล้วเขาก็เล่าเรื่องราวปลาหมึกจับมือกันตึ๊บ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 แล้วก็ น่ารักดีจังเลยนะคะ เรื่องหรือว่าคนเล่า คนเล่า อุ๊ย อันนี้เราเจอเพื่อนที่น่ารักอีกนะคะ นี่คือแก๊งจบปริญญาโทมาด้วยกันแล้วพามาเที่ยว น่ารักมาก แล้ว energy คือสดใสมาก แก๊งใหม่ของเราค่ะ นี่นะคะ
ไหนคะบอกเดี๋ยวจะได้ไป
กมนค่ะ
กมน
ใช่ค่ะ หนูชอบความวัยรุ่นของทุกคนน่ะวัยรุ่น
ค่ะเจ็ดสิบ
วัยรุ่นเจ็ดสิบ
มากกว่านี้
ใช่
เวลานี้
เป็นไอดอลหนูเลย ถ้าหนูแบบอายุเยอะเยอะขึ้นไปหนูก็จะอยากเที่ยวอยากมี
อันนี้หกสิบ
ถูกต้อง อันนี้คือดีมาก energy
เมื่อวานเดินได้พยายามมาปล่อยแก่กันแต่ปล่อยปล่อยเท่าไหร่ก็ไม่ไป
อ๋อเก่ง
ยังอยู่
ให้มันอยู่กับเราแต่ใจเราเด็ก
แก่มันไม่ยอมไป
ขอบคุณนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ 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 ชิลมากๆ คือตรงนี้นี่เป็นจุดชมวิวที่แบบสวย มากๆ แล้วตอนนี้เรามาตอนห้าโมงครึ่งนะคะ เรามาอยู่บนจุดชมวิว ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่พระอาทิตย์ตกอ่ะ ก็คือแบบพระอาทิตย์กำลังจะค่อยๆลงมาแล้ว ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอ่ะจะเห็นแบบภูเขาเป็น layer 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 แบบสวยมาก นี่ขนาดหน้าร้อนนะเนี่ยยังแบบโหวิวยังดีขนาดนี้เลยอะ คือเราว่าถ้ามาหน้าฝนก็จะได้อีกบรรยากาศแล้วก็จะมีความเขียวชอุ่มเอาจริงๆจะบอกว่าร้านอาหารที่พาคุณผู้ดูมารับชมแล้วก็รับชิมผ่านจอไปด้วยกันอะคือแบบเป็นอีกหนึ่งความเซอร์ไพรส์พอๆกับวิวตรงนี้ที่เซอร์ไพรส์ตรงเหมือนกัน ตอนแรกเราคิดว่าแก่งกระจานจะมีแต่แบบความล่องแก่งความอะไรใดเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้ก็เป็นแบบอีก feel หนึ่งที่แบบเป็นเทป แยกออกมาที่กมนแบบรู้สึกประทับใจกับแก่งกระจานจนแบบต้องทำให้เกิด อี พี นี้ขึ้นมาเลยนะคะทุกคน ใครยังไม่เคยมาแก่งกระจานก็ลองเก็บเอาไว้ในใจ ปักหมุดไว้ และจงมาในวันที่มีโอกาส ใครจะไปรู้ว่าเราก็ชอบแก่งกระจานเหมือนกันนะเนี่ย ใครมีที่ที่แนะนำหรือว่าอยากจะให้กมนไปเยือนไหนคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยสิคะ เดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์แล้วอาจจะตามไปสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
จุดเริ่มต้นจากการที่
มีพี่โชคพี่โชน
แล้วเราอ่ะอยากให้ทุกคนเป็นน้องน้ำ
ใช่
พี่โชคชวนมานี่เร็ว
พี่โชน
พี่โชคชวนเลือกชื่อน้องน้ำเป็นนางเอกได้หนึ่งคนพี่โชคจะเลือกน้องน้ำอะไร มีน้ำมิน้ำอ้อย
น้ำ
น้ำอายน้ำตาลน้ำโฟกแล้วก็น้ำโด
น้ำโด
งั้นหนูขอซิดนึงได้ไหมไปนั่งกินปลาหมึกกันตรงนั้นได้ไหม
เออ
โอเคหนึ่ง
ทำดีแสดงได้ดี
อิมพอไว้เก่งมากน้องน้ำโดพี่โชนอย่า